มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอิหยังก็อ่ากิมจินี่ยายก็สิคั้นน้ำเริ่มออกแล้วจ้ะนะอันผักส้มเฮ็ดกินเองก็ลองเอาสูตรยายทันไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า
แต่ยายสิ
เอ้า
แล้วยายสิเอาน้ำปลามาลงมาผัดพร้อม
อืมสาธุค่ะเสร็จแล้วจ้านี่
เสร็จ จะเริ่มสุก จะเด้อ
มันกินข้าวหลายเพราะมันอ้วนเหรอเดี๋ยวนี้
กินเขา
สวัสดีค่ะครัวลุงเด่น Family ค่ะ วันนี้อากาศโอ้หลังฝนตกจ้ะผ้ายางออกมาเล่นหน้าบ้าน นี่ค่ะ อ่ะถอยายทันมาดียายเห็นหยังยาย
โอ้ยายสิยายสิกั้นนะนะ
อีหยังล่ะ เอาเดี๋ยวก่อนให้ยายมานี่
เอาละค่ะ
มาเบิ่งยายสิอันหยังเกาะยายขั้นสมพักบ่
อ่ะมื้อนี้อั่น ยายปลูกผักแป้นไว้ข้างบ้านนี่มันงามแล้วยายเลยสิเอามาคั่นส้ม
อืมกินบ่ทันเนาะจ้ะ
กินจ้ะเอามาคั่นส้มมื้อแลงก็ได้กินแล้วจ้ะ
หืม
บ่ได้โดนขนาฮ้อนๆจั่งซี้มื้อแลงคั่นมื้อมื้อเช้ายามมื้อแลงก็กินได้แล้ว
หมด โอ้
ยายก็สิคั่นใส่ทูน
อ๋อมีทูนมีทูนนำด้วยจ้ะ
จ้ะมีทูนมีแค่นี้ล่ะจ้ะ
ทูนก็อยู่ออกอยู่หน้าบ้านได้นี่
ที่หน้าบ้าน สวนข้างบ้านริมรั้วนี่แหละ
อ่ามาเบิ่งกรรมวิธีค่ะ แดจังกึม <laughs> แดจังกึม
เดี๋ยว
มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอิหยังก็อ่ากิมจินี่กิมจิอี
กิมจิคนอีสานบ่มีอีหยังใส่หลายดอกปาดให้มันเป็นชิ้นสั้นๆไปกินง่าย
ค่ะ กิมจิอีสาน อืม ที่จริงนี่กินกับอ่าป่นปลาเนาะกินกับน้ำพริก โอ้แซ่บอ่ะหลังจากปาดทูนไปจะย่ายกะสิ
จ้ะยายยาย
อ่าคั่นด้วยเกลือนะจ๊ะ
คั่นด้วยเกลือก็เนาะ
จ้ะคั่นผักด้วยเกลือให้มันเป็นอย่างแม่
ให้มันนิ่มให้มันนั่นนี่ถ้าบ่คั่นให้มันสิบ่น้ำมันสิบ่ออก
นี่
เดี๋ยวเราต้องคั่นน้ำจิ้มเที่ยนึง
อืม คั่นน้ำใส่ไอ้คั่นผักกับไอ้เกลือนี่นะ
แล้วก่อน เออ กับเกลือเออให้น้ำมันออก
นี่จ้ะ มาเบิ่งสูตรคุณยายท่านได้อจ้าเอาไปเฮ็ดได้ลาไปเจอผักอยู่ตลาดกับไผอยากกินนั่นผักผักดองเนาะแม่เนาะผักส้มอันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังเกาะ
ผักผักแป้นคันมันคนนั้น
ผักแป้น
คันมันคนนั้นลาวเราก็เอิ้นผักแป้นเนาะคนนั้นก็เพิ่นก็เอิ้นกุ้ยช่าย
อ๋อผักกุ้ยช่ายหรือผักแป้นเนาะผักอันเนี้ยเฮ็ดเนาะไอ้ผักส้มแซ่บเนาะมันนั่นบ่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 เหม็นเขียว
เนาะ มันหอม
มันหอม นี่ยายก็สิคั้นน้ำเริ่มออกแล้วจ้ะนะ นี่จ้ะ คั้นไปได้พักหนึ่งน้ำมันก็จะเริ่มออก ผักมันก็จะเริ่ม
เริ่มออก
อ่า อ่อนเนาะ ยุบตัวลงจ้ะ
มันอยู่ตัวอ่อน มันก็
น้ำ น้ำผักออกจ้ะ
น้ำมันสิเข้าเนื้อ
เป็นน้ำผักออกมา นี่ เดี๋ยว ยายสิคั้น ยายสิคั้นน้ำถิ้มก่อนน้ำหนึ่งจ้ะ
คั้นเอาน้ำออกอ่าปั้นน้ำถิ่มน้ำหนึ่งจ้ะเพราะว่าคันเราเอาไว้เอาไว้จั่งซี้นี่มันสิเหม็นเขียวคักโพด
จ้ะ ต้องเอาน้ำทิ้งก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวสิมาคั้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาเบิ่งยายว่ายายใส่อิหยังแหน่ในการทำผักส้มค่ะ
มื้อแลงเอากินกับป่นได้เลยจ้ะนี่
จ้ะ
ป่นปลาแซ่บๆบีบเอ้เฮาคือบีบน้ำเอาทิ้งออกอันนะ
น้ำทิ้งไป
เที่ยแรกเที่ยหนึ่งเนาะ
เอาวางไว้ข้างหันก่อนก็ได้ อ่า
บาง
อ่ะ มาแล้วค่ะ นี่ คั้นน้ำทิ้งแล้วก็ บัดนี้ก็สิคั้นใส่ทูน
ใส่ คั้นใส่ทูนแล้วบาด
นี่
มีทูนมีบักเขือ
อ้าวอ้าวไปยังคือตีกันลูก นี่ มีบักเขือนำจะย้ายไปเก็บบักเขือมา
มีบักเขือ เอาบักเขือ
ได้นิดหน่อย ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะนะ
บักเขือคืนจ้ะ
โอเค
บักเขือคืนก็มาปาดปาดล้างน้ำก่อนเด้อจ้า
จ้ะ
มันจั่งบ่คืนโพด เอาใส่เกลืออีกนิดหน่อย
โรยเกลือลงไป
เกลือ มันก็สิมีข้าวเหนียว
อืม ข้าวเหนียวนี่ใส่ให้หยังแม่
ใส่ให้มัน เปรี้ยว
อ๋อเนี่ยค่ะเคล็ดลับใส่มันเปรี้ยว
ใส่ข้าวเหนียว ใส่มันเปรี้ยวไว้
อันนี้น้ำข้าวมา
น้ำเข้ามาเดี๋ยวปรุงใส่น้ำครับ
มีน้ำข้าวมาพร้อม
บ่แซ่บใส่น้อยเดียวแค่นี้แหละ
ใส่ผงนัวเพิ่นว่า นิดหน่อย
ใส่น้อยเดียวถ้าใส่หลายบ่บ่แซ่บเด้อจ้ะ ผงชูรส
อืม จ้ะ
ยายก็คั้นได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
เริ่มได้ที่แล้วจ้ะ เพราะว่าผักไอ้เขาเรียกว่าผักอิหยังกะ
เอ่อทูนเพิ่นก็อ่อนแล้ว
ผักทูนจ้ะทูนก็อ่อน
ยุบตัวแล้ว จ้ะ
ผักก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ้ะเนาะ
ผักก็อยู่ประมาณนี้แหละ
อ่า นี่มันยายว่าคันมันบ่นิ่มมันสิบ่แซ่บ
บ่แซ่บมันสิแข็ง
เป็นหยังเราคือคั้นคักติเพราะว่ายายว่าคันผักมันแข็งแข็งนี่
จ้ะ
เวลากินมันมันบ่แซ่บ ต้องให้มันนิ่ม นี่ได้แล้วอ่ะแล้วบัดนี้
ขั้นตอนยายสิใส่น้ำเข้ามาเด้อบัด
อ๋อ
นี้น้ำเข้ามา
นี่จ้ะ เอามาใส่น้ำข้าวมา น้ำข้าวมามันเฮ็ดให้เป็นหยังแม่เปรี้ยวเร็วบ่หรือว่าจั่งใด
มันก็ออก มันก็มีความสุขมันก็แซ่บ
อืม นี่ อ่านี่ก็บางคนเขาใส่บ่น้ำเข้ามาหรือว่าเขาใส่กันทุกคนเนาะจ้ะเนาะ
ใส่ แต่ว่าคันบ่ใส่มันบ่แซ่บแหม
อ๋อจ้ะ
บางคนเพิ่นเฮ็ดห่าลางคนเฮ็ดก็บ่ใส่ใส่น้ำเปล่ามันบ่แซ่บ
อืมจ้ะ
มันบ่คือน้ำข้าวมา
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอันอยากมีอันผักส้มเฮ็ดกินเองก็ลองเอาสูตรยายทันไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ก็ คิดว่าคนอีสานก็สิเฮ็ดประมาณเหมือนกันหมดน่ะเนาะ
ประมาณเหมือนกันล่ะ
จ้ะ ขั้นตอนบรรจุภัณฑ์จ้ะ
ขั้นตอนใส่ถุงจ้ะถ้าบ่ใส่ถุงแมงวันเพิ่นชอบชอบอืมแมงวันเพิ่นชอบอันนี้
<laughs> เอ อ อ่าผู้ใดบ่ใส่ถุงก็ได้เนาะใส่อับใส่กล่อง
ได้ได้แต่ว่า เอ่อใส่อัน เอ่อ อิหยังล่ะกระปุก
จ้ะกระปุก
ใส่กระปุกปิดดีๆแมงวันชอบเด้อจ้ะนี่
ของโปรดของเขาเลยล่ะนี่ คันเป็นมานี่ แมงวันจะมาเต็มเลยนี่ ให้ยายแพ็คอ่าให้ยายแพ็คอัน
แพ็คใส่ถุงไว้
<laughs> แพ็คใส่ถุงกันนะจ้า เดี๋ยวอีกจักหน่อยยายสิพาไปเฮ็ดเมนู มื้อนี้มีเมนูเขาเรียกว่าอิหยังก่อ
อ่าอ่อมกบ
อ่อมกบ
อ่อมกบ กบใหม่ๆน้ำใหม่
จ้ะ น้ำใหม่ฝนใหม่มื้อคืนนี้
จ้ะฝนใหม่ฝนตก
บ้านร่องหวายฝนตกติดกันสามวันแล้วจ้าแล้วมื้อนี้ก็อากาศดี เหมือนเหมือนมีหมอกเดือนเมษา <laughs> อากาศเย็นสดชื่น
ฝนตกไหมน้ำหลายกบออกอ่ะลุงเด่นเลยสั่งมา
จ้า
สามกิโลแต่ว่า
ยายสิแบ่งมาขอเฮ็ด อ่อมจักหน่อยเนาะ
น้องปาย Family สิแบ่งมาเฮ็ดอันอ่อมไปสักก่อนมื้อนี้
<laughs> จ้ามาแล้วค่ะหลังจากคั่น
คั่นส้มผักแล้ว
ส้มผักแล้ว
ยายก็สิมาอ่อมกบบัดนี้
ยาย โอ้ยกบกบนาเด้นี่
เฮ้ยอบกบนาแท้ๆโตบักใหญ่เหลืองจ้ะ
จ้ะ นี่เดี๋ยวยายทันสิไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปหาเก็บผักมาก่อนเด้อจ้า
จ้ะ เดี๋ยวก็สิได้เผาอีกเที่ยหนึ่งก่อนนะ
จ้ามีเผานำ
ไปเผาเดี๋ยวไปหาเก็บผักก่อนเด้อจ้าเด้อเก็บผักข้างรั้วก่อน
จ้าจ้า หลังจากเตรียมกบเสร็จแล้วยายสิเอามาเผาก่อนจ้า
ดังไฟแล้วไฟนี่แล้วยายก็สิเอากบมาเผา
จ้า เผากบเผาก่อน ย่างให้เนื้อมันอันมันมันเป็นหยัง
ให้ลายมันหมด
ให้ลายมันหมดก่อนนะจ้านี่ นี่ก็อ่าเผาใกล้ได้ที่แล้วจ้ะเนื้อไอ้ความลายของมันกำลังสิหายเนาะมันก็จะออกเหลืองๆจ้ะเดี๋ยวยายก็สิมาสับ อ่ะยายสิตำเครื่องค่ะ
ยายจะเอา
ไอ้มังหันบ่ได้ทายนี่ยายก็สับสับกบเรียบร้อยแล้วนะจ้ะนี่ทำเป็นชิ้นพอดีพอดีคำ นี่ยายเครื่องของยายก็สิมี พริกมีกระตะไคร้แล้วก็มีหอมแดงหอมขาวจ้ะอ่ะให้ยายโขลกพริกก่อนนะจ้ะ
ตะไคร้
อ่ะยายก็สิอ่าปรุง เออยายสิอันนี้ละ
ยายสิเอาน้ำมันผัดพริกก่อนหอมๆก่อนจักหน่อย
จ้ะ อืมผัดพริกให้หอมไปจ้ะบ่ใส่น้ำมันหลายเนาะยายเนาะ
จ้ะบ่ใส่น้ำมันหลาย
พอพอเจียวพริกกับไอ้นี่
ตามธรรมดาคันอ่อมอีสานแท้นี่สิบ่ใส่
ใส่น้ำมันบ่
บ่ใส่เลยล่ะ
ใส่น้ำคั่วน้ำซื่อนะ
เออคั่วน้ำแต่ว่าอันนี้มันสิหอม
อืมคั่วส่ำนี้ก็หอมแล้วเนาะยายเนาะ
หอมแล้ว
<laughs> แต่ถ้าได้ใส่กบเด้นี่ <laughs> อ่า
เดี๋ยวคั่วเครื่องให้มันนี่ก่อน
จ้ะ
ก็ยายสิหอมแล้วยายสิเอาน้ำปลามาลงมาผัดพร้อม
เอา คั่วน้ำปลาร้าใส่เลยจ้ะ
เออจั่งมันหอมถ้าเราใส่ทีหลังมันสิออกมันสิคาว
อ
น้ำปลาร้าต้องเอามาผัดให้มัน
ืม ให้มันถูกไฟ
ถูกไฟมันจั่งหอม
อืมเอาเออสุดยอดอีหลีเลยยาย
อืม
อืมตามด้วยกบจ้ะกบสับอืมทำง่ายๆค่ะสูตรยายทันตำพริกตำหยังง่ายๆอ่าตามด้วยมะเขืออ่าผักที่มันสุกยากๆค่ะใส่มะเขือมะเขือพวงไปด้วยนะยายเนาะ
เขือพวง อืมใส่มะเขือพวง
อืม
ยายก็สิมีบักพริก
ตามด้วยลูกโดดจ้ะ <laughs> พริกสดอืมหอมมากินข้าวกับยายทันเด้อค่ะมื้อนี้อ่อมกบจ้า
พริกสด อ่าอ่อมกบใหม่ๆแซ่บจ้ามื้อนี้
<laughs>
โอ้ยคิดฮอดลุงเด่นเด้
คิดฮอดลุงเด่นเนาะคิดฮอด
อ่อมกบจั่งซี้
เอฟ ซี ทุกคนนำ
เออ คิดฮอด เอฟ ซี คิดฮอดลุงเด่น
หอมหอมหอมน้ำปลาร้าที่มันถือไฟอีหลีละยาย
น้ำล้างครกน้ำที่อร่อยที่สุด
อืม อืมนี่ก็ตุ๋นไว้นะจ๊ะ
ตุ๋นไว้จักคราวจ้ะเดี๋ยวกบสุกเราจั่งเอาผักที่นี่ใส่
จ้ะอ่ะใส่ผักเข้าไปเลยจ้าอืมแต่แซ่บคัก
นี่ ดอกบักอือยอดอือแล้วก็
มีอะไรบ้างอ่าผักผักอีเลิศ
ผัก ผักอีเลิศผักอีตู่
ผักอีตูแล้วก็อ่า
มีเอ่อ
ผักขา
ผักขา
หรือว่าชะอมแล้วจ้ะเนาะ
ต้นหอม
อ่าหม้อบักใหญ่เลยจ้ะนี่เต็มกระทะเลย
ใส่เบิ่งก่อน เดี๋ยวผัก
เดี๋ยวผักมันก็ยุบลง
ยุบลงเดี๋ยวหน่อยเดียวโอ้ย
สาธุค่ะ เสร็จแล้วจ้านี่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะมื้อนี้เราสิไปกินข้าวกับยายทวดได้อยาย
จ้ะ
มื้อนี้สิเอา
ยาย
อ่อมกบ
ยาย ยายทวดรออยู่แม่นบ่
ยายทวดรออยู่จ้าเดี๋ยวไปกินข้าวกับยายทวดกับบนบ้านนะจ้า แล้วค่ะยายทวดก็มาแล้วจ้าอ่าอาหารบนบ้านมีปูนาแกงหน่อไม้ส้ม มีฟักทอง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสด
สวัสดีค่ะสวัสดี
ี สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
เจริญสุข
เจริญสุข
อ่าเดี๋ยวจะพายายทวดมากินข้าววันนี้มากินข้าวกัน
จ้าสวัสดีด้วยจ้าเด้อมากินข้าวกับอะไรยายท่านกับยายทวดเด้อมื้อนี้
จ้าสวัสดี อ่ายายท่าน จ้าอ่า
อ่ามี
สุขเจริญสุข
อ่อมกบ แกงปูนาใส่หน่อไม้ส้มมีปลา ดุกใส่ปลาดุกใส่ปูนา
จ้า
อันนี้ก็แกงฟักทองใส่หมูจ้ะ
อืมกับข้าวเมนูหลายอย่างจ้า
เออนี่มีลาบปลาตอง
อันนี้ลาบปลาตองน่าจะยายนางมาส่ง
เออมีอะไรญาติญาติเออ
ทุกคนลูกลูกหลานก็สิเอากับข้าวมาส่งคุณยายอยู่บนบ้านเพราะว่า
มาส่ง
ชิมหน่อยชิมหน่อย อืม
อ้อมกบแต่
อืมออมกบกันเด้อ
ยายท่านชิมกบเบิ่งก่อนจ้ะนี่
เออ ตอนนี้ไง
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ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 ฝีมือตัวเอง
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บชิมชิมเบิ่งแซ่บบ่ชิมเบิ่ง เออ ต้องเว้ากับยายทวดต้องเว้าเสียงดังๆอ่าตาดีแต่หูหนักไปหน่อย
อ่ะ อ่ะเอาจิ้มจิ้มซะก่อน
อืม อืมกินเบิ่งให้เรากินของเราล่ะ
นี่นี่
อืม
ออมกบ
นี่เราสิจ้ำเรามักจ้ำฮะ เอา
นี่กัน เอาออมกบก่อน
เออ เออกินเออนั่นล่ะอืมปล่อยเรากินโลด
อืมเอาเอานี่ เอาอันนี้อ่ะ
ชิมเบิ่งชิมกบเบิ่ง อืมยายทัน
โอ้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเออเออเออ
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่เอาใส่ว่างนี้เอาซ้อนว่างนี้
อ่าวันนี้คือจะนั่งกินข้าวน้องกันเลยนะจ้า
ซ้อนว่าง เอาซ้อนว่างนี้เออนี่ต้มส้มก็แซ่บเด้น้องไป
อืม
ต้ม มาต้มส้มอืมต้มส้มกบ
ต้มต้มส้มอ๋อเฮ็ดต้ม กินผัก กินผักหลายๆ
จกเข้าได้ไง
อืม
อืม
อยากกินต้มอึ่งบ่
ฮะ
ต้มอึ่ง
ไม่เองหรอเดี๋ยวเนี่ย
เมื่อฝนตกก็สิมีอยู่นั่นเนาะ
<laughs> อืม
อืม ต้มอึ่ง
แกงปูนา
เจตนาหน่อย
โอ้ ปูกะ เหลืองเต็มท้องอยู่ จ้ามบานนี้
แกงหน่อไม้ส้ม
ว่านี่เตมาดำหัว
อืม วางเลย
บ่วางเลย ไว้มันห่อยมันนะ
อืม แกงฟักทองก็อร่อย ก็น่าแซ่บๆตัวนี้เพิ่งเฮียน
อืม
ลูกหลานทุกคนก็เฮ็ดอีหยังก็เอามา ส่งแม่ใหญ่จ้ะ เอาหาขึ้นมาไว้เทิงเรือนไว้ให้
อืมบนบ้านมีกับข้าวหลายเมนูมากเลย
มากินข้าวน้ำเลยหมดว่านนี่
เออ
อืม ซ้ำเลยแหละมันมา
อืม กินข้าวแซ่บป่ะ
แซ่บแล้ว
อืม
แขวพอดี
อืมแค่ว่าดี
แขวพอดีเออ
ยายทวดนี่ฟันบ่ได้ไฟฟันปลอมเลยจ้ะ ฟันฟันแท้ๆเลยฟันของเราอยู่นี่ <laughs> เก้าสิบกว่าปีแล้วอืม
ฮะ
อืม ถามว่าอายุเก้าสิบปีเก้าสิบเท่าใด
สองสามเนี่ย
ท่านคุณปู่
อืม อืม กินปูน้ำยาท่านก่อน สอนบ้างวันนี้ก่อน
ผู้ใดได้ปู่มันได้ใส่
ไปเก็บเอาอยู่ทุ่งนา
ตรงหน้า
อืม
เมียปู่จะช่วยหน่อย
นี่ นี่ปู ไปเก็บอยู่ทุ่งนาไปเบิ่งหน้า
อืม
ว่ายำลิ้นเจ้าของ
พอเถิดเห็นไอ้คน อ้นเนี่ยรถแขว
อืม
คือลาบปลาตองนี่คือเหนียวดีแท้เนาะ
อืม
โอ้
อืม
อืม
มันถือกิบอันนี้ปูแล้วติดเนาะ กากปู
วางเด้อเจ้ากระดูกแข็งเด้อ
อืมค่อยๆยำ
เออ
อืมค่อยๆยำ ปวดแขวเขาหมอบ่ถอนให้ได้เดี๋ยวนี้
ถอนเมื่อไร
อืม
เบาหวานมาลง สามสิบก็ว่าสามสิบเขายังถอนให้
อืม ร้อยสามสิบเขาจะถอนให้ ไม่ใช่เท่าไรบัดนี้
เจ็ดสิบ
อืมอันกลมอ่ะรักขาไปเลย
อืมผักแซ่บเนาะ
อืม
กินข้าวนำกันเด้อ
มันกินข้าวหลายเพราะมันอ้วนเหรอเดี๋ยวนี้
กินข้าว อืม
อืมกินข้าวหลาย
นี่แล้วถ้าเกินไม่กินข้าวมันบ่อ้วน
อืม
อืม
ต้องกิน จังอ้วน
งามบ่บัดนี้งามขึ้นบ่
คนจ่อยมันบ่อ้วนบ่งามหรอก
เดี๋ยวนี้งามไป
คนสูง อ้วนมันจะงาม คนสูงจ่อยจังจังเนี่ยมันบ่งาม
อ๋อ เดี๋ยวนี้งามขึ้นไปถาม
งามแล้ว
งามแล้ว งามขึ้นหลายบ่
อ้วนถอยยังงามยัง อ้วนถอยยังงามที่ว่าเพิ่นคนสูง
อืม
คนต่ำอ้วนจังเฮ็ด เกี่ยวไว้มันจะงาม <laughs> ดากเอ็นไปเพิ่นก็เทพ อืม ต่ำ
แซ่บลาบปลาติ อืมลาบปลามันเหนียวเนาะ
อืมลาบปลาตอน
บ่เคยได้กินลาบปลา
แซ่บอ่อมกบพี่โดนๆได้กินเที่ย กินอ่อมกบพี่ อืมมาฟัง
ไอ้เดี๋ยวนั้นไปแต่เช้าพุ่นติ
อืม
ทำงานหยัง
ไปเบิ่งเขาหาปลา
ฮะ
ไปเบิ่งเขาหาปลา
จ้ะ
อืม เดี๋ยวจะเอาต้มอึ่งมาสู่กินแล้วซื้ออึ่งมา ได้ถามว่าอยากบ่
<laughs> มันอ่ามันจะได้กินบักแอ่นมันได้คันบักแดนมันเห็น
บ่อยากก็จึงได้กิน
<laughs> อืมคันบักเล่นมันเห็นมันจังเสือโลด
อืม กินบ่อีปูจำไข่อีปูบ่ จำไข่อีปูบ่ อืม
อืมเดี๋ยวพักกันกินโลด
อืม อืมอืม
อืม
อืมจำไข่มันนี่ กินข้าวให้มันแซ่บๆ เอฟ ซี จะได้กินข้าวนำ
อืมจ้ะ
อืมจ้ะ เอฟ ซี ถามหาแต่ยายทวดยายทวดเดอยู่ไสมากินข้าวนำยายทวดแน่ซั่น
ไผ
อืมเพิ่นเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
เด้เด้
อืม แม่น
ไป
อืม เคยเบิ่งบ่ เคยเบิ่งเจ้าของอยู่ในโทรทัศน์บ่ เคยเห็นเจ้าของอยู่ในโทรทัศน์บ่
เออ
เออเออเคยเห็นอยู่เตะ เคยเห็นอยู่เตะ เคยเห็นเจ้าของอยู่ในโทรทัศน์ผู้ใดเปิดให้เบิ่ง
เออ
เคยเห็นเจ้าของอยู่ในโทรทัศน์บ่
บ่
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
ถ้าถัดใส่
ไม่
ถ้าทานเนี่ย
อืมเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง พญาเล่ก็มี บรรลุนแต่งตัวงามๆเด้อ บรรลุนแต่งตัวงามๆสิมาถ่ายคลิปออกทีวีให้ เอฟ ซี เบิ่ง ได้ยินบ่
เออ
อืม จักได้ยินบ่ได้ยินบ่
อันนี้เนี่ย
อืม ทาแป้งหอมๆ อืมแบบอีปูอีปูมันมัน
โอ้ย
แซ่บปะยาย
มันกินอืมแซ่บ
อ่ะเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันไปยาวๆเลยจ้ากะคลิปนี้ยาวมากแล้วจ้าเดี๋ยวน้องฝ่ายกับยายทวดกับยายท่านก็สินั่งกินข้าว
มื้อนี้แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บ จั่งใดก็
ไปเรื่อยๆจ้ากะเดี๋ยวสิพยายาม
ถึงหน้าฝนแล้วคันผู้ใดอยากกินอ่อมกบสูตรยายทันหรือแบบบ้านๆเฮานี่ก็
จ้า
ทำตามได้เด้อ <laughs> ทำง่ายๆก็แซ่บอยู่ค่ะ
จ้าทำง่ายๆอย่างยายท่านคั่วใส่น้ำปลาร้าแล้วก็บ่บ่ได้หยังมากมาย
เก็บผัก เอออย่างละนิดละหน่อย มาใส่เออ
ผักกับผักริมรั้วเลยนี่ ผักข้างบ้านเนี่ยจ้า
นี่ มากินแซ่บๆนำกัน
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้
มีโอกาสสิพยายามขึ้นมากินข้าวกับยายทวดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ให้น้องทานมักเล่บวกอย่างเจ
โอ้แมนแมนปลูกยาง จ้าคลิปนี้น้องฝ่ายกับอันยายทวดขอตัวไปแล้วนะจ้ายายท่านไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ฝากฝากอีหยังให้ เอฟ ซี
ฮะ
ฝากอีหยังให้ เอฟ ซี บอกอีหยังกับ เอฟ ซี บ่ เพิ่นเบิ่งอยู่นั่น
เอ๊ะ
มากินข้าวกับยายทวดเอิ้นมากิน
ว่าจังไหน
ว่าจังไดสิว่าจังได อยากว่าอีหยัง เอิ้นมากินข้าวนำเร็วบอกเพิ่นมากินข้าวนำ มากินข้าวเด้อ
ไผ
เออเออมากินข้าวนำเด้อมากินข้าวนำยายเด้อ
เออ
ดัง
ไอเด่นไอเด่นมาเจ
เข้าใจว่าลุงเด่นโทร โทรมาได้ บ่แม่นไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย หูยายบ่ค่อยดี